สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ ตื่นแต่เช้ามาเนี่ยมันขึ้นฝนตก ก็นะ เบิ่งดูพุ่นน่ะหมอก หมอกกำลังมา ฝนก็กำลังมาพุ่นน่ะ ฟ้ามืดตึ๊บ พายุเข้า เห็นบ้างพุ่นน่ะ นั่นเห็นบ่หมองทั้งฝนกับหมอก ไอฝน อืม ฟ้าห้องหึมอีกแล้วพุ่นน่ะยินบ่ ยินเสียงฟ้าห้องบ่ เมื่อคืนตกบักย่างหนักเลยเมื่อคืนน่ะ ตกบ่เดือกดอกเมื่อคืน ลงต้นไม้กันนะ โอ้ เย่นี่ต้นไม้เรา ได้น้ำฝนละ เมื่อคืนนะ รับดีมันยังเมื่อคืน หน้าบ้านลูกชายข้อยก็ไปใส่ระเบิด พอดีบ่ต้องล้างเลยรถฝนตกใส่เมื่อคืน นี่ ต้นไม้ค่อย ด้านหน้าก็เป็นภูด้านหลังก็เป็นภู ต้นเป็ด เหลืองเหือเลย นี่ ก็กำลังมาดูต้นไม้ค่อยแล้วเนี่ย ต้นไหลต้นแบล็ก เมจิก นะ ได้น้ำแล้วสดชื่น เตรียมตัว นะ ผู้ดงผู้ดัง ต้นดอกแก้ว เอ้ยต้นโมกต้นโมก ทับทิม ชบา และฝนก็กำลังมา บ้าปะเนี่ย ทำไว้ ถ้าไปถึงมันกำลังขึ้นนี่นี่เห็นมั้ยน่ะ น้ำก็รองไว้เต็มไว้รดต้นไม้ ฝนตกใส่กับพอดีกัน มันน่ะ ก็ยังเหมือดอยู่พายุเข้ามาเนี่ย นี่ โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปุ่นนะโอ้ยมะกรูดเป็นหมากมะกรูดเป็นหมาก นั่น ต้นมะกรูดเป็นหมาก มะกรูดเป็นตอนมาน้องแล้วเป็นติดหมากไว้ ปุ่นน่ะเห็นไหม ฟ้าห้องหึมๆด้วยปุ่นน่ะ นี่อันนี้ก็ฟื้นแล้ว กำลังไปนู่นเราไปแยกออก แยกเป็นกอเป็นกอใครกอมัน กอ กอไผ่กอมัน กล้วยไม้ตลาด โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ